ช็อตนี้มีสาระจะพามาชมสนามแข่งของแต่ละสโมสรในพรีเมียร์ลีก EP 2 จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. Vitality Stadium สนามเหย้าของบอร์นมัธตั้งอยู่ที่เมืองบอร์นมัธความจุ 11,307 ที่นั่ง 2. สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นสนามของสิงห์บลูเชลซี ตั้งอยู่ในเมืองลอนดอน ความจุ 41,737 ที่นั่ง 3. เซลเฮิร์สพาร์ค สนามของคริสตัลพาเลสตั้งอยู่ในลอนดอนเช่นกัน ความจุ 25,486 ที่นั่ง 4. Hill Dickinson Stadium เป็นสนามใหม่ของสโมสรเอเวอร์ตัน ตั้งอยู่ในเมืองลิเวอร์พูล ความจุมากถึง 52,769 ที่นั่ง 5. Craven Cottage เป็นรังเหย้าของฟูแล่ม ตั้งอยู่ในลอนดอน ความจุ 28,800 ที่นั่ง EP ต่อไปจะมีสนามไหนอีกบ้าง รอติดตามชมกันนะครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช็อตนี้หน่อยนะครับ
คิดเกมเป็น ดูบอลมันกับ PM Manager เพราะทุกการตัดสินใจคือชัยชนะของคุณ ที่ www.pmmanager.com